แพดด้วยนะหลุดแล้วโหลดแพดด้วย
MC โหนดแล้ว คุณหมูเนี่ยผมอยู่ข้างคุณหมู
เฮ้ยลูกเสือ
ดันต้าอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวให้ดันต้าเข้าไปแทงเราเข้าไปตี ไปแล้วไปแล้วดันต้าวิ่งไปแล้ว
ไอ้ดันต้าเข้ามันเหรอ
หมาตัวเดียวไอ้ห่าเอ้ยไม่ใจเลย
โอ้ยถอยก่อน
ตามมา เฮ้ยเราหนักโดนดีกว่า อย่าให้มันเติม
โอเคพี่เราดังนี้
มันเกิดบ้านเลย
เอาเหรอ
มันเกิดตรงบ้านได้เลย
ตามมา
ถ้าตายอ่ะ
เสียวบ้านเราจะโดนตีไม่รู้มีใครเฝ้าเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ผมอยู่
คนเดียวนี่นะ
ได้อยู่แต่จะได้รู้ไง
นักนูมาแล้ว
คนเดียวก็ได้รู้อ่ะ
เฮ้ยนักนูมันเดินมา ไม่เห็นมันบินได้วะ
ซ้ายซ้ายชิดซ้ายก่อนบัสรอคนเราก่อนคนเราหาย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านซ้ายคนนึง
เห็นแล้วซ้าย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ทางสามแยก
ทำไมผมอยู่คุณหมูสองคนวะ
เฮ้ยข้างหลัง
ทำไมผมรู้สึกหลงเหลง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปรี้ยว
ไม่ใช่คิวอื่น
คิวอื่นแต่มันตี
ตีใครอ่ะ
ไม่ใช่กีอื่นนะเมื่อกี้ลูกเสือแหละลาสจำชื่อได้
ไอ้นั่นลูกเสือนั่นน่ะลูกเสือม้าน่ะ
คุณหมูนี่เรากำลังทำอะไรกันเนี่ย
ตายครับ
อ้าวใส่ดีครับ
พร้อมแล้ว ขึ้นเลย
อ๋อ
เออนั่นน่ะมันแดดไปอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ไอ้ลูกเสือลูกเสือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิบหายมาเต็มเลยคุณหมูถอยดิ
ยังมันยังไม่เดินนะ
มีข้างหลังนะข้างหลังอ่ะ
อ้าว
เอา warp เหรอ
เอา warp
ค้าง
ไปไหนอ่ะ warp กลับเมือง
แคนบ้านแตกเปล่า
บ้านมันแตกเหรอ่ะ
เออบ้านมันแตก
แคนแตก
บ้านแตก
บ้านมันไม่แตกพี่ผมเห็นอยู่ตั้งเป็นลำเลย
โอ้ยเจอลูกเจออะไรเต็ม Data Clan เต็มเลย warp มากับ Data Clan อ่ะ
บ้านดันต้าแคนแตกอันนี้
ลูกเสืออยู่เนี่ย
จบเลยก็จบแล้ว
วอจบเหรอ
ใช่คิวบ้านดันต้าแคนแตก
กากว่ะมันดันตั้ง
แต่แคนนี่ยังไงวะเนี่ย แตกตลอด
หมูเราทำอะไรกันเนี่ย
เป็นบ้านลูกเสือแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไล่ข้างผมอยู่เนี่ย
ก็เราเปิดวอลมันอยู่อ่ะ
ไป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 ตีลูกเสือ
ไปช่วย
นายคุณหมูน
ก็จะหมด
หาย
ำหมูเราต้อง warp กลับเมืองไงนะ
โหวิ่งตีนเปล่ากลับเมือง พี่มอสทำไมตัวพี่วิ่งไว
หมดมา ตีหมดม้ากลับเมืองเฮ้ยมันเข้าเมืองโฟลินป่ะวะ
ม้าผมจอดอยู่เมืองไอโพลิน
วอจบแล้วหมอ
จบแล้วพี่ บ้านดันต้าแตก
ทำไมดันต้ามัน
โอ้โหบ้านลูกเสือเกือบแตกเมื่อกี้
ยูลูกเสือกากากสวยตีกันไม่แตกดาต้า
เมื่อกี้เจอคิวเรานวดไปตั้งเยอะแล้ว
เกือบหมดหลอดอ่ะ
เหมือนดันต้ามันไม่เยอะปะคนมัน
เหมือน ไม่รู้เหมือนมันไม่ได้มาเอาจริงจังอ่ะ
เซ็งเลยโอ้กะหวดบ้านแม่งแตกแม่งเจ็บใจเล่น
เฮ้ยเราก็มีบ้าน
บ้านเราไม่ได้อ่ะ ก็ยึดได้แล้วถือว่ายึดได้แล้ว
ไม่ได้
ต้องรออาทิตย์หน้า
เนี่ยมีบ้านเนี้ยรีบสร้างให้เสร็จนะ
แล้วแบ็คคาวมันอะไรแบ็คคาวเนี่ย
ข่าวมันก็บาบอเบิดไปทั่ว
ไอ้คักเนี่ยคักมันมาออยกันอย่างนี้นะ
ตีกับหัวม้า
ตีหัวม้าอยู่
อ๋อ
มันตีมันมากนะ
นี่อะไร
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยผมเดินมาไกลแล้วเนี่ย
วันนี้กิวเราออนคนก็โอเคนะ ไม่ถือว่าน้อยเท่าไหร่นะ
เราเปิดสวนเนี่ย
เปลือง
ได้ยินผมไม่เอ่ย
ไม่ต้องหรอกพี่
จะหาว่าเราไม่กล้าอีก
มันเปิดฝ่ายเดียวเราตีได้ก็พอแล้ว
เอามันพี่ยืนตีเอามัน
เปิดสวนเปลืองเงินด้วย
ปากดีกัน
ถ้าเราฆ่ามันบ่อยๆมันก็ไม่กล้าปากดี
เสียดายเราไม่รู้จุดบ้านดันต้าอยู่ตรงไหนไม่งั้นเรา
ไม่ช่วยนะ
เราไม่รู้ไงว่ามัน
ถามมันก็ไม่บอกหรอก